อตีตา เล่มสอง เขียนโดยทมยันตี บทที่ 21 ถึงเมืองใจจะเอ่ยชื่อจันกระเพาะ สิโรธ ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าดอกไม้ชื่อแปลกนั่นหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขันครูที่เป็นถาดมีดอกไม้หลายอย่างต่างสีกัน เทียนมั้ง เพราะแท่งยาวๆสีเหลืองๆเนื่องจากสิโรธ มิเคยเห็นเทียนขี้ผึ้งแท้ฟั่นด้วยมือกับสะเก็ดไม้ 2-3 ชิ้น ก้อนยางไม้สีน้ำตาลเข้ม น่าจะเรียกถาดครูแต่ไม่รู้เอามาทำอะไร โลกที่นี่มีอะไรประหลาดประหลาดน่าพิศวง แบบเมืองใจก็เคยพิศวงโลกที่โน่นมาแล้ว ถ้าเขาไม่พอรู้มาบ้าง แล้วจู่ๆก็โผล่มาที่นี่ก็คงมึนเหมือนกันแหละ ดอกจันกระเพาะมันแปลว่าอะไรอ่ะ เมืองใจถอนใจ เทวดานี่จะว่าฉลาดก็ได้เขลาก็ได้ เจ้าตัวหลุดปากตกใจความคิดของตนเอง จนต้องยกมืออุดปากไว้ ตาเหลือบมองท่านสี การคิดไม่ดีเทวดาต้องรู้แน่นอน สิโรธชักรู้แก้ว อะไร เขาทำเสียงขู่หน้าเฉยเป็นเชิงว่ารู้หน้า คือแม่จันกระเพาะ เมืองใจกลืนน้ำลาย สิโรธค่อยคิด แม่จัน ไม่ยักกะใช่แม่จันทราพงางามจากเรื่องผู้ชนะ10 ทิศ แต่คงจะชื่อว่าแม่จันกระเพาะมิน่าล่ะ เวลาเรียกพ่อจึงต้องเรียกนายจันหนวดเขี้ยว บ่งบอกให้ชัดว่าจันคนไหน ไหนดอกจันกระเพาะ คนก้มลงมองรู้จักแต่ดอกมะลิ นอกนั้นเลิกถาม คงจะดอกแดงๆนั่น คนคิดเดา นี่ขอรับ เมืองใจหยิบดอกไม้เล็กๆสีเขียวอมเหลืองส่งให้ดู พอสิโรธจะดม เจ้าตัวก็หดมือ บอกเสียงตกใจ อย่าดม เอ้า ทำไมดมไม่ได้อะ ดอกไม้บูชาพระบูชาครู ดมก่อนไม่ได้ขอรับเดี๋ยวชาติหน้าตมูกโว ทำไมจมูกโวอะ ไม่ได้เป็นซิฟิลิสสักหน่อย คนอธิบายและคนถามต่างไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน จึงเลิกถามเลิกอธิบาย ไปอาบน้ำเถอะขอรับ แล้วใครจะดูคนเจ็บ สิโรธห่วงคนเจ็บที่เอาแต่นอน จะว่าโคม่าก็ไม่ใช่ จะว่าหลับก็ยาวนาน กระผมจะเรียกให้ใครมาเฝ้า คำสั่งของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพราะไม่เรียกไม่หาไม่โผล่มาสักคน เมืองใจไต่ลงกระไดหายไปเดี๋ยวเดียวก็กลับมา คราวนี้มีคนไต่ตามหลังมาด้วยคนหนึ่ง เจ้าเผือกมันมาเวรขอรับ เจ้าเผือก นอกจากตัวป้อมๆเหมือนเผือกแล้วผิวก็เหมือนเผือกแต่เป็นเผือกที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกเท่านั้น แถมลูกตามีแววตื่นๆยามมองสิโรธ ต่างคนย่อมต่างคิด อีกฝ่ายประหลาด หลังแนวไผ่มีสระเล็กๆที่คงขุดตอนตั้งค่าย ในสระมีบัว ที่คนยุคสิโรธแยกไม่ออกบอกไม่ถูกบัวหลวงบัวเผื่อนบัวผันมันต่างกันยังไงยิ่งแพงพวยสันตวาด้วยแล้วไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำดีที่ยังรู้จักผ้าขาวม้า เพราะเคยนุ่งผ้าเช็ดตัว แต่ผ้าของเมืองใจไม่เป็นตาหมากรุก หากเป็นสีขาวตุ่นๆเพราะทอจากฝ้ายโดยธรรมชาติ จากริมสระมีแพไม้ไผ่สำหรับลงไปนั่งตักน้ำอาบก็มีบ้างลงไปดำผุดดำว่ายก็มีเสียงพูดคุยหยุดเมื่อเมืองใจนำสิโรธโผล่ออกมา อาบน้ำเลย มีเสียงทักอ่อยๆไม่เต็มปาก
Sample complete. Ready to continue?